อ่ะมาครับพี่น้องลงแหเก่ามื้อนี้ เป็นกับเป็นอาชีครับมื้อนี้ เขตร้อยเอ็ดคือเก่าพี่น้อง อำเภอสุวรรณครับ จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง บ้านหินกอง วางไหนสร้าง ใส่หมวกใบละ800คือเถอะวะ <laughs> อะไรงานตัวน้อยกันนะนี่เจ้าว่างไหน
ว่าเงียบ
เจ้าจักโลมาเนี่ย นี่ครับบรรยากาศรอบหนอง
คุณนั่งดูอมสบายใจเลย
อ่ะแต่เบิ่งเฮียแหลกพี่น้องมันคนบ่เต็มหนองมันได้ครับมื้อนี้ครับ ลงลายหนองพี่น้องมื้อนี้ ครับ อ่ะตรอรุ่นเฮียแหลมกันเด้อพี่น้องเด้อสิมาโนมันครับบาทนี้ เบิ่งกันไปยาวๆครับ ครับทะเลาะไว้แล้วครับ บัตรราคา800มื้อนี้ครับ800ทุกที่นั่งครับมื้อนี้ ครับ โอ้สะดุ้งก็มีอยู่ครับ 2-3 ดังครับพี่น้องโซนน้ำมันครับสะดุ้ง ครับทะเลาะรุ่นครับว่าจะมีป่าไงว่าสิเกมบ่ครับมื้อนี้ รอรุ่นไปนำกันเลยพี่น้องมื้อนี้ ครับเต็มตัวเปิดงานครับบาท
ค่ะการมื้อนี้การทางบ้านหินกองเด้อพี่น้องของเฮาก็ได้มีการลงหนองปลานะคะ
กาวไหวนะครับพี่น้องบาทนี้
ค่ะก็
ขออนุญาตถ่ายในเด้อครับสถานที่นี้ครับพี่น้อง
ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะที่ได้มารวมในครั้งนี้นะคะค่ะขอขอบคุณค่ะขอให้โชคหมานสุขสุขคนนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
เอาครับหยาวครับเฮียแรกมาแล้วบาทนี่ หยาวครับเชี่ยนสร้าง มาจากไหนครับ คนทางครับพี่น้องวันนี้ มีเกมบ่ครับ ต้องเฝ้าครับพี่น้องวันนี้ มากันไปยาวๆเย็นๆครับ แย่ปเต็มน้องครับวันนี้ โอ้ขับส้นสะดุ้งก็ยัดกันแล้วพุ่น โอ้มีอยู่ครับส้นสะดุ้งครับโอ้ <laughs> เจ้าคือตัวการ์ตูนอันนั่นเด้ <laughs> บอกอีหยังอันตัวการ์ตูนอีหยังอันใส่หมวกก็เขียวแหม อ่ะเฮียฟังเฮียแรกพี่น้องเหงาเข้าไปบ้านเฮา ผู้นำทีมงานจะรีบเล่าต่อไปคือเก่าครับพี่น้อง3 2 1ไป
หรือว่ามียักตัว
อืม
โอ้กระดุมนะครับพี่น้อง ต้องผมก็บอกพี่น้องได้กระดุมโอ้ยกครับ ทีมงานเจ็บดูนะครับ
นะครับโอ้เหียฟังครับถืออยู่ครับตอนปลาตะเพียนหลายตัวอยู่
เอาจ้า จับปลดรถมึง กินทั้งไม่
บ่มีหลักมาสักแขนไว้
อุ่นเซียนฤทธิ์นะครับ ปังเขาปังหัวตรงไหนเฮาสีวังเซียนฤทธิ์ตึกแห ผมนะครับเซียนปองตึกแหเอ้ยบดแหอยู่ครับ เซียนสั่งง่ายมองแล้วครับ คุณครับเซียนสั่ง คือบ่ตึกแน่เซียนปอง
หมดเหียงเขาแล้ว
เอาดิเอาดิ มองเซียนปองวันได้แบบนี้ครับ เดี๋ยวว่านแล้วครับเซียนปองเดี๋ยวว่านแล้วครับ ตาตั้งท้อง สวยสวยสวยน้องสวยเออ เออ ไปอยู่
มึงก็ปานมึงก็ปลดไม่แล้วมึง
เอาใหม่บักง่าย ไปแล้วครับ
ครับมักไม่มีระบาด
กูครับเซียนลิด
เส้นพี่เจ้าประมาณ บอกว่ามึงบอกเส้นพี่เจ้า
เซียนมา
ว่าสั่งคอนเทนต์ไว้บ่
ฮะ
พอเดี๋ยวปลดจะแก้วพี่น้องมาแล้วตัวสองตัวครับ มาเลยครับ มียังตัวบ่มียังตัวบ่ อันใด โอ้หมันเก้าแล้วนั่นน่ะสองตัวครับสองตัว
ปลา3 เส้นครึ่ง เอา 2 เส้นหามาวัน
<laughs> โอ้
เขาก็ปล่อยขึ้นได้บุ
ปลายัง
ปลายี่สกหน่อย
ปลาอีสบหน่อยเอาอยู่บ่
เอาตัว
<laughs> เดี๋ยวมาปะนี่ เดี๋ยวมาปะนี่ที่
1,600คนนี้นั่น
โอ้ นี่ครับ ปลาราคา1,600
น้องเด้น้องเก่า
น้องเก่าเฮ็ดคือเก่าเหรอที่
บ้านเนี่ยห้างบ่ถือ 3 เส้นครึ่ง พี่มาเกี่ยวปลาพี่ ถุงมาเกี่ยวปลา
ครับปลาสองสามตัว ถ้าปลาตาย
สวัสดีครับพี่น้องบัดนี้ปลาครับปลา ปลาตายได้พี่น้อง
นี่ครับปลา
ปลาครับ
โอ้ปลาตายพี่น้อง
ปลาตายครับปลายังนี่พี่น้อง
ปลาจีนปลาจีน
ปลาจีนตายครับ นี่ครับคนใดครับคนใด
มันครับมัน มาไก่วิ่งมันเจ้าของเราเนาะ
ครับบัดนี้ เสียงลีดนะครับบัดนี้เสียงลีดได้ปลา แต่เสียงลีดเอามาโซ่เนี่ย คุณกำลังมาครับ ฮะ
มาแล้วมาแล้ว
ผลิตเอามาโซ่เนี่ยผลิตโซ่กล่องโซ่กล่อง นี่ครับพี่น้องนี่น้อง
เห็นบ่ครับนี่เห็นบ่
นะครับแห่เละแห่เละหน่อยนะครับ
เหียแหล่หน่อยสาวแหล่บ่นี่
สาวเหลี่ย
เหียสาวแหล่ตัวนี้มันกันน่ะ
นาเด้นี่
เหียสาวแหล่บาดหน้าครับพี่นี่ โอ้มาเลยครับปลานิ่นบาทนี่
มา ปวดแม่ ดึงไป
จับจอบไว้
เดี๋ยว นี่ ก็ถึงแห้งไหนแห้งสิขาดหน่อย มันต้องย่างไปวันวองลุกวามบุด
เจ้าไม่หลายบ่
โอ้ไม่ไหลรอนี่วันบ่ได้หรอก
นี่มาบ่รู้เป็นเทียไม่เดียวเลย
แต่หิน
อ๋อคือตัวกันมาพี่
ปลามันเสียบหัว ปลาค้า3 เส้นเครื่อง นี่ตะลูกปลาพันปลา เดี๋ยว
นะครับดูปลาพันปลาพี่น้อง โอ้มีหมันโอ้มีอยู่ครับมีอยู่ พอเดี๋ยวปนเดี๋ยวแก้วอยู่ ครับ นิดนิดนิด ใส่หินซื้อได้
หินอยู่รอบฟังนี่แหละไหล
คือแขนมันตึกยากมากเลย
ครับพอได้ปลดพอได้ปนอยู่ครับพี่น้องโอ้คนบ่เตรียมน้องมื้อนี้
โหเด้อ
ครับพี่น้องมื้อนี้ พอ เอ้า
น้องเกี่ยวแล้วโต
โอ้บัดละโตอยู่เพิ่นว่าสร้างพี่แม่ได้แหใหม่หมานตัวนี่แม่
พ่อ แต่เอาอยู่มังนี้ซี่โตแล้ว
มึงบ่ตึก ไปอ่ะ
ปลาเอียงก็บอก ตัวนี้หน่อย
คือบ่ตึกเลยแฮม่วง
ฟงเอียงตึก
เออคนมันก็สิเตียกตัว
เอ้ยจังว่าสร้างพี่เนาะบาดนี้
ตัวนึง
โอ้ครับมาเนี่ยสร้างพี่มื้อนี้แม่เจ้าแม่ ทำแต้มได้มื้อนี้
หาแล้วตัวหา ตัวหาแล้ว
เจ้าเป็นความหวังของมันเด้ มึงเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย ครับความหวังของบ้านทางงามพี่น้อง คนต่อไปครับ
นี่
เพิ่นโซ่แล้วเด้พี่น้องน่ะงัดแล้วเด้น่ะ
บ่นิดหน่อย
เอ๊ะเอาโซ่พี่น้องมันกันนะสร้างตีเจ้า งัดขึ้นครับมีบ่ โอ้ก็พอได้ปนได้แก้วเนาะเฮาก็เลยเอ้า กินรายละเอียดรอฟังพี่น้อง
มันเอา
นี่เด้บ่ดองได้นี่
กลางสองคน
เอาที่เดี๋ยวว่านี่ ปล่อยมันเข้ามาอีกก่อน
อ่ะปลดปากนั่นครับพี่น้องบาดนี้นะครับเก็บรายละเอียดรอฟังบาดเพิ่นว่า ลากเหือว่าซั่น
ซุ่มเนาซุ่มเม็น
โอ้ยอีกแล้วเนี่ย นายยันให้เจ้าได้นี่
ของไป ของนี้นั่นไป
ขอดีครับขอฟังครับพี่น้อง หินลงหรอบ่ที่ ออกดงเดิน ดงเดินป่า เอาของดีบ่นั่นทั้งหัวเจ้าของดี ดีเอาของดีบ่นั่น
เต็มแหง
มุดได้
เรียบตีนนะเรียบเรียบเรียบ
อย่าปากแห้งอย่าปากแห้งเขาเจ้าสิยิน ตีปลาหน่อยพี่น้องบ้าน มึงกันนะเพิ่นว่ามีเด้นี่ ครับ เพิ่นว่าพอเพิ่นว่ามี เอาครับ มุดปลาไทยเบิ่งน้ำกันนี่ล่ะ ปลาว่าท่าน วางไหนวางไหนคือบ่ ทานนี่ครับ อะไร สร้างอะไรลง ต้องครับพี่น้อง
สัตว์ไล่ตีนมันขึ้นมาเรียบตีนมันไปไล่มันไปหุ่น
ใช่จะปน
ตะเบิ่งบัตรตุ่มเฮียเด้อพี่น้องเด้อน้ำกันครับบ่แห้งบ่ได้ครับเขาเจ้าสิมาตึก
ไอ้ลิดก็มาอัน
ผมบอกดอกเนาะผมบอกดอกสภาพน้ำเนาะ
อ่ะมาเบิ่งมวยไงพี่น้องบาทนี่ ฟังครับฟัง
ครับ ผมบอกดอกสภาพน้ำเนาะ
ฝากไปขาย
ติดกัดขา
ฮะ โอ้สาวแหล่คือมันเด้อวะ
ครับพี่น้อง
ใช่ละมวยไง
นี่ละ
เพิ่นขึ้นไปกับโทรหาเด้อพี่น้องเด้อ
เฮียสาวแหล่เพิ่นว่า
ตั้มพี่น้องเด้อ ช่องละฟ้าเพจ
มาเบิ่งสร้างพี่กันหน่อยกัน
พี่น้องเด้อ
โอ้สร้างพี่กับโตพี่น้อง
ที่สองของไอ้แซ่บไปยังเด้อพี่น้อง
เป็นร่องต้น
อ๋อเกมครับเกมสร้างทีให้แล้วครับบัตรนี่ ไปกินครับไปกิน นะครับเกมแล้วบัตรนี่มานะครับมัน
ร้อยแห
จบ สาวสร้าง จะเบิ่งป่าเจ้าตัวว่า
โทษพี่ได้ผลโทษนะ โก้เนาะ หมวกพี่เอาหมวกข้างล่าง
เฮ้ย โอ้ยมีแต่หิน อ่ะครับเก็บรายละเอียดบัตรละตัวสองตัวพี่น้อง ไปเรื่อยครับมาไกลครับ บัตรละ800พี่น้องแค่ครับลง
เสียกวนที่เจ้า
ครับมาแล้วครับบานนี่ของแท้มาโซ่กันนะเฮ้าบานนี่
ไปผุนบ่ได้จัก
ตาเลี้ยงเหรอเจ้าขึ้นมาได้ซ้ำมานั่น
แล้วครับ
เงินมาแม่ว่าเขียดมานวันนี้
เอ้ยไม่ต้องสู้ยากหน่อยเนาะของ
นี่ไหม นี่ไหม
สู้ครับสู้
เจ้าเห็นยัง
เรียนละ เลิกจะเห็นไก่พี่
ไหนเราบักสร้าง
โอ้ยยังสร้าง
คนมามัน
นี่ยังนี่แหม
ไก่ไก่
ไก่ได้นี่แหม ขาขนหาม
อ่ะปลดสร้างพี่ปลดปลดปลดใส่ครูสร้างพี่นั่น ถัง
เก็บใส่พี่มาบูเอ้ยหนึ่งเนี่ยนี่
โอ้บบูพร้อมไหม
พูดของครับเห็นบ่
ปลาตัวบาทพี่น้อง ปนปน เอา
ไปไปนี่พี่น้องไปนี่
ไปไงมาแล้วไปไงแล้วบางไหนเกมบ่ เกมครับเกมสร้างตีให้แล้วบาทนี่จังว่าเจ้าบาทโอ้ย เอาตู้รถน่ะ <laughs> กำลังเขาฟังครับกำลังเขาฟัง
กิโลใส่กันไปเลย
บ่นับตัว
เออเนี่ยกูเมียคน
ตัวหนึงกับไทยคือเก่าพี่น้อง
เออ
ไทยพี่น้องเบิ่งกันน่ะตัวหนึง
มัน
มันหมานอยู่ครับ
10 เถาะ10ตัว
อู้13ตัวแล้ว
โอ้บ่ตึกมา13ตัวว่าซั่นเพิ่นว่าครับพี่ ความหมู่บ้านมาแล้วนี่กำลัง
ออกบ่ได้อะไปนำ
ครับ พี่น้อง
คือใครเยี่ยมไม่ดีพ่อ
นี่หยังหรอ
เด็ก พ่อ
ครับเพิ่นเอาปลาขึ้นนะพี่น้อง
เด้อ
ในเนี่ยทุกคนนะครับ อยากกินจุหวานไม่รอหวานหวาน อ่ะเสียหน่อย ว้า
ของก็ซ้ำนั่น
ปลาเนี่ย
เบิ่งว่าตัวบ่ปูตัวใหญ่บ่พี่น้อง
ปลาเนี่ยดู
ลองใส่บาทก่อน ยังเราโอ้ย
เออเอามาเอามา
อาตมาซะหน่อย มาส่งยังไงแม่งเลย
ลูกไม่ตัวนี้ผมก็ได้ลูกน้อย
นะครับ บรรยากาศการเนาะคนกลับบ้านเนี่ยจังว่าบาทนี้ กูมันมัน
เอาพื้นเบา ฮะ เฮ้ยเพี้ยนทางบ่นี่ แกเส้นทางตัว เบาดีเถอะ
เอา กินรายละเอียดครับพี่น้อง โอ้ยเป็นจังสี่บ้านนี่ บ่สั้นรูปเพิ่นว่า เอามาสู้กันนะมวยใหญ่เฮาวางไหนเนี่ย วางไหน อุ้ยแค่ว่าแต่ ใหญ่เพิ่นมวยใหญ่บาดนี่ แล้วว่าสิแพ้มวยใหญ่ว่าซั่น
ตัวพี่ก็บ่ได้
สรุปจอยครับพี่น้องบาทเนาะ เฮ้ยมันเนาะกัน
แลกก็แลกขายขาย
เพราะมันกันนาทีครับพี่น้องสรุปยอดครับ
โอ้
โอ้แบกบ่ขึ้นเลย
ขึ้นบ่ได้
ป่าตั้งศาสตร์พี่น้อง
แม่งเอ้ย
นี่ตึกบ่ได้บาดแดด
สรุปยอดครับพี่น้องโอ้เอาเบิ่งไปนำกันครับบัตรราคา800พี่น้อง นี่ละ วางเลยครับ
โอ้โหอยากจะคุยดอก
บัตรราคา800เพื่อได้ปนได้แก้วที่เพิ่นว่า
ป้นป้นนี่ละ800ได้ป้นนี่ละ
ไปครับ ขนของขึ้นรถเด้อบาทนี่ จะได้อำลาป้าจากพี่น้องแล้ว มีของขึ้นค่าเก็บยาขึ้นรถพี่น้อง
แรง800ป้นแรง
บัตรราคา800ครับพี่น้องมื้อนี้
ปลาตาย
ต้องบอกว่าเด็กปลาตายยิ่ง
ปลานอกน้ำตั้งสี
ปลาเอาลมแข็งลงสอบ
ไปครับใครมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับวันนี้ บวชแต่ว่าบ่ซิกพี่น้องวันนี้ช่วงเขาพรรษาอยู่ ไป โอกาสสวัสดีครับพี่น้อง
เอาบวกเตรียมบวกเก็บ